อันนี้ดีอ่ะ
สวย
Yeah, yeah.
ใส่แล้วหน้าสวยจัง
พี่แอนใส่
นี่เลยค่
Okay.
ค่ะ
ะ
Mm. Okay.
มาแล้วค่ะ หิวข้าว
Think it's about time for me to go. <laughs> Like I dive deep. Like I'm last week night with the flow here. Johnny boy, my peeps. I'm an infotainment state.
Outfit ที่สอง
My brain ain't contained.
ดีมาก
Keeps spilling out. I'm belligerent. You see.
ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ที่ Central World นะคะ เรากำลังจะพาไปดูแว่นกัน แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินช้อปปิ้งกันด้วยนะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้ตั้นอยู่ที่ Glassaholic แล้วนะคะสำหรับ Glassaholic นะคะ เขาอยู่ที่ชั้น สอง ของ Central World นะคะ อยู่ตรงข้ามกับ Sephora เลย ใครที่แบบว่ามองหาแว่นแบรนด์เนมที่นี่มีเกือบทุกแบรนด์เลยนะคะ Dior Gucci ว้าวอู้ตื่นตาตื่นใจมากจ้า Tom Ford ตัวแว่นที่แตนชอบทรงของเขามาก ๆ เลยนะ ตอนนี้ Ray-Ban ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยจ้า เอ่อ Ray-Ban รุ่น Round Metal นะคะ ห้าสิบมิลลิเมตร เดี๋ยวแตนเอาไปใส่ให้ดู Outfit วันนี้ นี่คือแว่นที่เราเลือกมานะคะ เดี๋ยวแตนจะมาใส่ให้ดูทุกรุ่นเลย Gucci Gucci เนี่ยจะมีความแบบลูกเล่นนิดนึงดูสิ
คอลเลกชัน
จะมีแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูแล้วนะคะ เยอะมาก ขอเริ่มจาก Dior ก่อนเลย
คลาสสิก Sol Stellaire รุ่นที่แบบขายดีตลอดกาล
ฟังเสียงคนพากย์ด้วยเพราะว่านี่ไม่รู้ชื่อรุ่น
<laughs> รุ่นที่แบบขายดีมาก จนมันทำให้อันเนี้ย Sol Stellaire หนึ่งแล้วก็มี division ออกมาประมาณ Sol Stellaire สิบแปดเพราะว่ารุ่นนืี้
อ ม
แล้วก็ detail ตรงขอบมันจะเป็นเหมือนแบบกระ
ยังเข้ากับหน้า สีกระนิดนึง
กระตัดกับเลนส์สีเขียวเข้ม ก็จะมีความแบบวินเทจได้
อืม มีลูกเล่นอ่ะ
แล้วก็ดูหรูได้ รุ่นนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นน้องต่อมาทางดีไซเนอร์เขาก็อยากให้มันดูสนุกสนานขึ้น ก็เลยทำกรอบให้มันโบขึ้นเป็นเหมือนแบบตัว acetate
คือทำตรงนี้ออกมานิดนึง
ใช่ใช่ ถ้าสังเกตก็คือขาคล้ายๆกันแต่ว่ามี signature ซี
แต่ชอบแบบชอบขาแบบเนี้ย
ดี ตรงนี้ให้เก๋นิดนึง
อืม
material เขาก็จะแบบทองอ่อนให้ดูแบบไม่เยอะ
ทองสวยอ่ะอืม
ใช่ดูแบบกำลังแบบ
ทองดู soft ๆ
น้อยแต่มาก
Fendi ก็คือจะมีแบบอย่างเงี้ย
มีโลโก้มีแบบ funky funky
มีโลโก้ดูสิ
เป็นรุ่น Fendi Roma มันจะมีโลโก้ Fendi อยู่ตรงกลาง แล้วก็ถ้าตรงเนี้ยจะเขียนว่าโรมาอิตาลี
โหรุ่นนี้แบบ
จะเป็นเลนส์สีออกเทาแล้วก็ฉาบประหลอดเออเวลาโดนแสงคนที่ไปช่วงนี้ summer ไปแบบทะเล ถ้าออกแดดก็คือแบบ
เห็น
เห็นเลยโลโก้เก๋
อันนี้ถ้าเกิด ใครที่แบบสงสัยว่า เฮ้ย มันเป็นโลโก้อย่างเงี้ย เวลามองไปเนี่ย มันจะเห็นเป็นแบบเป็นโลโก้หรือเปล่า คือข้างในมันเป็นแบบแว่นกันแดดปกตินะคะ ไม่เคยลองไง ก็คือตอนแรกก็คือเข้าใจว่าแบบ
ๆอืม เฮ้ยมันจะแบบ
เฮ้ยมันเป็นลายอ่ะเออ
เคืองตาหรือเปล่า
อะไรประมาณนี้ไม่เลยนี่นะคะ อืม
อันนี้ก็จะแบบ
มีความมีลูกเล่นเยอะเออใช่ใช่ใช่
funky funky หลังๆเขาก็ทำให้มัน funky funky ขึ้น เห็นนะสวยไหม
เอออันนี้สวยอ่ะอันนี้เท่ๆชอบ
อันนี้สวยนะ monogram ของเขา ด้วยสีมันก็ไม่หวานมากแต่มันมีความเรโทรนะ
อืม ใช่ใช่มีความเรโทร
ใช่ทรงด้วยทรง
ใช่ โอ้ยชอบอันนี้อ่ะ
น่ารักไหม
อืม
อันนี้ชื่อรุ่น Fendi Eyeline
อันนี้คือจะเป็นแบบไม่มีโลโก้อันนี้จะเป็นแบบมีโลโก้เหมือนว่ามีโลโก้ดูแบบ
ชื่อรุ่น Eyeline เพราะว่าเขาอยากให้มันบางๆ แล้วก็ตัวตัวกรอบมันจะเกือบคล้ายๆไทเทเนียมแต่มันไม่ใช่มันจะเบาค่ะบางคนที่แบบอยากได้
อันนี้น้ำ
FASHION แล้วพอใส่ Fendi ในหลาย ๆ รุ่นพอมันโบมันแบบ statement มากๆมันหนักรุ่นเนี้ยมันก็จะแบบเบาใส่สบาย
หนัง อันนี้ใส่ตลอดได้เลยคือใส่แล้วมั่นสบายขาก็คือแบบสีน่ารักอ่ะ
ใช ไม่หนัก เป็น stainless steel แต่แบบเบามากใช่
เบามากอืม แต่ไปภูเก็ตมาคือแบบโอ้โหตาบอดอ่ะอืม
ใช่ แสบตาใช่
อันนี้คือ
ยังไงพวกแบรนด์เนมบางทีมันก็แบบคุณภาพดีกว่าแหละอืม
มันมีกว่า มันดีกว่าอยู่แล้วใช่โอ้
โดนแดดจะสวยมากเลยนะแต่เห็นปะ
สิคะโอ้ยอันนี้เท่มากเลยอ่ะ
อ่า
ใส่แล้วหน้าสวยจัง <laughs> เมื่อกี้เราแอบเมาส์ไปประมาณแบบครึ่งชั่วโมงได้
ใช่เมาเรื่องช้อปปิ้ง
<laughs> เมาส์ไปหนึ่งกลุ่มโอเคเรามาต่อกันค่ะ ต่อมาขอมาที่กุชชี่บ้างที่
เป็น signature ของเขา
นี่ ดูคลาสสิกแต่ขาตรงขาสวย
คือผู้ชายก็ใส่ได้เพราะผู้หญิงที่ว่ามันก็ดูมีอะไร
ใช่ ใช่ดูเท่ชอบชอบแว่นทรงนี้กับแบบ เวลาสมมติแบบใส่ blazer อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่งตัวแบบเท่ๆเออ
มีความเท่เนาะเข้ากับลุคเท่ๆ
โห
อันนี้มี charming ข้อดีของแว่นอันนี้เหมือนเราได้ต่างหูกุชชี่ค่ะ
เหมือนเราใส่ต่างหูกุชชี่ด้วย
เราได้ต่างหูกุชชี่
<laughs> โอเค
เอ อคือราคารุ่นเนี้ยมันจะเหมือนสูงนิดนึง แต่พี่ก็จะแบบเฮ้ยมันได้ต่างห
มันเหมือูนใส่ต่างหูเลยจริง
ใช่ แล้วก็มันปรับได้ได้ตรงไหนก็ได้จะติดข้างหน้าติดข้างหลังก็ได
ๆอ๋อ จะ ตัง อ้ืม เอาออกก็ยังได้อยู่
แฟนถอดมาเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดู
ขานั้นว่าตรงขาสวยมากเลยเนาะรุ่นเนี้ย
ใช่ เป็นโซ่ของเขา
มันเป็นโซ่
รุ่นนี้สามหมื่นสามพันหกร้อยแต่ว่ามี discount
กุชชี่มีลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลดแล้วเหลือ สองหมื่นหกพัน อุ้ยลดเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่แล้ว Gucci Tiger เป็นรุ่น
กุชชี่ไทย
รุ่นเขาเรียกว่ารุ่นตรุษจีน แต่ว่าก็คือยังคงความฮิตอยู่ ขายดีมาก หมดตลอด
อืม
ก็ค่อยใส่เข้าไปต้องง้างง้างขานิดนึงเออ
อ๋อ โอเค <laughs>
เป็นอาหมวยมา
อันนี้ดีอ่ะตอนตรุษจีนต้องขายดีนะ
อาหมวย
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรามา
ส่วนอันนี้ก็คือต่างหูกุชชี่
ทางหูกุชชี่
ถ้าใครแบบไม่ได้ชอบ seasonal มาก ต้องง้างนิดนึง แล้วก็ค่อยใส่เข้าไปทับหู
โอเค
เห็นปะ
โอ
อ้ลังพอเรือง
นี่ อันนี้คือรุ่นที่มีชามนะคะ สตรอเบอรี่ก็มี นี่ ชอบสีนี้
ตัวใหม่ล่าสุดของเขา แฟนคลับ J-Hope J-Hope ใส่รุ่น
คุยกับดิฉันดิฉันไม่รู้จักใครเลย
ใช่ พี่ก็เพิ่งมารู้จัก J-Hope
ขออนุญาตนิดนึงนะคะ
นี่ เห็นไหมเดี๋ยวส่งรูปให
นี่ใครเป็นสาวก บีที
้
เอส นะคะ
แต่ว่าบี ที เอส
แต่เกาหลีนี่แบบผู้ชายเขาก็แบบ FASHION
ใช่ FASHION มาก
มาก นี่ รุ่นนี้พี่แอนทองประสมใส่นะคะ
พี่แอนทองพี่แอนทองประสมใส่ค่ะ
เฮ้ย อันนี้ตันชอบมากเลยมันมีแบบ
ใช่มันมีค่ะ เขาเรียกว่า Horse Bridge เป็น signature ของเขา เพราะว่าจริงๆกุชชี่เหมือน Hermes เลยทำอุปกรณ์หนังเกี่ยวกับพวกม้ามาก่อนเหมือน Hermes เลยใช่
หนัง ม้าขี่ม้าอะไรอย่างงี้ สวยจังเลยอ่ะ
ใช่หวี
แล้วก็ตรงขานี้มันจะเป็นสีกระ รุ่นนี้เลยค่ะ
พี่แอนใส่ค่ะ
รุ่นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
สองหมื่นสี่พันหกร้อยยังไม่ได้ลดลดอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อลดอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เหลือประมาณหมื่นเก้าพันหกร้อย
อืม แต่รุ่นนี้นันว่ามันก็ดูแบบ
เรียบเรียบคลาสสิกแล้วก็อันนี้ก็เป็น
เรียบเรียบอืม
signature เขาอยู่แล้ว Horse Bridge อะไรเงี้ยก็ใส่นาน
อ๋อ โอเคค่ะต่อมาที่
ได้มา ทอมฟอ
Tom Ford กันบ้าง
รุ่นเนี้ยก็คือจริงๆตอนหลัง อันนี้จะเป็นพวก K Series
อุ้ยเกาหลีมา
ใช่โอปป้าฮยอนบินก็ใส่นะเป็น
ก แต่คือผู้หญิงเกาหลีใส่แบบเวลาไปทะเลอย่างเงี้ยใส่ชุดว่ายน้ำแล้วใส่แว่นใหญ่ๆใส่
ใช่ใช่ คือคือ Tom Ford เนี่ยเขาดังมาจากแต่ก่อนเป็นดีไซเนอร์ให้ Dior ใช่ไหมแล้วเขาก็ออกมาทำเอง
อืม
ตัวที่ดังของเขาคือพวกแบบ bow tie สูท
อืม
แล้วก็เขาก็เลยเอาความมินิมอลตรงเนี้ยมาทำเป็นแว่น signature เขาก็คือแค่ตัว T ตัวเนี้ยแต่แบบเรียบหรูดูแพงมาก
ตัว T ตัวเดียวใช่ ก็คือเห็นแล้วก็คือรู้ว่านี่คือ Tom Ford ไง
ใช่ แล้วก็ตอนเนี้ยที่เกาหลีก็คือจะฮิตพวกแว่น oversize แบบนี้มาก อันนี้จะเป็นพวกรุ่นที่เขาเรียกว่า
จริง
K Series ค่ะ จะเป็นรุ่นสำหรับเอาไปทำตลาดเกาหลี
อ๋อ ถึงว่าทำไมดิฉันชอบจังเลย
ใช่
เพราะว่ามันเป็นรุ่นแบบใส่เกาอ่ะ
เกาหลี
สวยอ่ะ รุ่นนี้สวยเนาะ
สวยมาก ใช่
คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าอันนี้คือจะมีแบบตัวตรงเนี้ย ตัวดันดั้งนิดนึง ปกติคือจะจำภาพว่าแบบ Tom Ford จะเป็นแบบสไตล์แบบเนี้ย แต่จริงๆคือเขามีแบบนี้ด้วยอุ้ยอันนี้ก็สวยเนาะ
ใช่ อันนี้ก็เรียบ แต่มันก็จะมีน้องตัวทีอันจิ๋วจิ๋ว
อ๋อไหนดูซินะคะ
มันเป็นไล่สีม่วง
อืม
สีหายาก
เท่าไหร่นะคะหมื่นหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย
หมื่นสี่แปด
Tom Ford อันนี้มีโปรโมชั่นอะไร
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเฮ้ยรุ่นนี้คือแบบ
หนึ่งหนึ่งแปดสี่ศูนย์
หนึ่งเหลือหนึ่งหนึ่งแปดสี่ศูนย์
โอ้สวย
รุ่นนี้น่าโดนมากเลยอะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อสุดท้ายแล้วนะคะของ Ray-Ban คือตอนนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งทุกรุ่น ที่เวลาแตนใส่แล้วคนจะถามบ่อยมาก
รุ่นราเมทัล
ใช่ แล้วก็อันนี้จะเป็น ห้าสิบมิลลิเมตร แตนว่ามันพอดีกับ
ไซส์ห้าสิบ ใช่
เหมือนมันจะมี ห้าสิบสอง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าสำหรับหน้าผู้หญิงแตนว่า ห้าสิบ ก็คือแบบพอดีแล้ว แล้วก็เป็นแว่นที่แบบใส่ได้ทุกงานทุกโอกาส
คลาสสิก
แต่งตัวหวานๆ ใส่เดรสอะไรเงี้ย คือใส่เนี้ยก็ทำให้มันดูแบบดูไม่หวานเกินอะไรเงี้ย แล้วก็หรือว่าแบบแต่งตัวเท่ๆไม่รู้ดิ เป็นแว่นที่เวลาแตนไปต่างจังหวัดอะ
อือฮึ
ทะเลภูเขาก็คือได้หมด
อืมโอเคเป็นแว่นคู่ค่ะ ซื้อแว่นให้แฟนชวนแฟนมาซื้อแว่นแล้วเราก็ได้ของแถมของเรา
ใช่ จริงๆคือเราอาจจะซื้อของตัวเองแต่ว่าต้องซื้อให้แฟนด้วยจะได้แบบ
ให้เขารู้สึกดี
โอเคไม่พูดเยอะ
เออบอกว่าฉันด้วย
<laughs> เขาจะได้ไม่พูดเยอะอะไรอย่างงี้
อันนี้สวยจัง เออ น่ารัก
เมื่อกี้เราแอบเห็นอันนี้เลยอะในตู้
น่ารัก
อันนี้ เก้าพันสองร้อย
อ๋อยี่สิบ
ซุปเปอร์ก็ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ เก้าพันสองร้อย โอ้ยแบบนี้เขาก็ชอบ
มันก็แบบ retro super future
Super Future ชามอันนี้น่ารักมาก
เห็นปะเห็นปะ
เห็นค่ะเห็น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 ค่อยๆโอ้โห
เห็นอยู่แต่แบบ
นี่คือซองแว่นของ
นี่คือซองแว่นค่ะ
กุชชี่รุ่นนี้
เหมือนแถมกระเป๋าไปให้
โอ้ my god
ตึงๆ ลูกค้าบางคนก็จะแบบ
หนีบอย่างนี
หนีไป
้ อ๋อ มีความนิดนึง
มีความแบบเป็นกระเป๋าคลาสหรือถ้าไม่อยากโชว์แบรนด์ก็จะแบบ
เออเออเออ เรียบๆหน่อยแต่ก็คือแบบสวยแล้วอะ
velvet ก็จะแบบนุ่มละมุนมาก
ก็เรามาลองแว่นกันแบบว่าสนุกสนานมากเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากจะมาหาแว่นสักอันหนึ่งมาที่ Glassaholic ได้เลยนะคะ ที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์อยู่ตรงข้ามกับเซโฟร่านะคะ เข้ามาลองได้พี่เขาน่ารักมากเลยอะแล้วก็คือแบบมีทุกแบบทุกรุ่นที่ชอบ เดี๋ยวกลับไปเปิดให้ดูอีกทีนะคะ ว่าวันนี้ตันได้รุ่นไหนมาบ้าง ฮ่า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 พิเศษสำหรับสาวๆ WEARTOWORKSTYLE นะคะ ทางร้าน Glassaholic นะคะ เขามอบส่วนลดพิเศษเพิ่มให้ เพียงแค่เพื่อนๆแคปหน้าจอนี้นะคะ แล้วก็ให้ทางร้านดูรับส่วนลด on top เพิ่มไปเลย สามร้อย บาท ที่เราไปดูแว่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตช้อปปิ้งแป๊บหนึ่งเนาะ ตอนนี้อยู่ที่ซาร่านะคะ มีเสื้อที่น่ารักมาก ขออนุญาตโชว์ OOTD วันนี้ก่อนเลยละกันนะคะ อันนี้กระเป๋า Bershka เสื้อหนาวของ เอช แอนด์ เอ็ม เสื้อข้างในก็ เอช แอนด์ เอ็ม เหมือนกัน กางเกงก็ เอช แอนด์ เอ็ม รองเท้า Nike อันนี้เสื้อสไตล์สาวปารีเซียงนะคะ คือต้องมีเลย แล้วอันนี้คือเป็นไหมพรมที่ไม่หนามาก ตัวนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ตันใส่ไซส์ S ตัวนี้ก็คือน่าจะต้องโดนกลับบ้านด้วย มันแบบใส่ง่ายๆอ่ะ เวลาไปใส่กับกางเกงยีนขาสั้นอะไรเงี้ย เอาเสื้อเข้าไปในกางเกงก็คือน่ารักดี เนี่ยคือพอใส่กับยีนก็แบบ คิ้วอ่ะ น่ารัก สำหรับชุดเดรสนะคะ อันนี้มันจะเป็นผ้าเหมือนแนวๆแบบผ้าลินินนิดนึง สายปรับได้ แต่ตันว่ามันปรับขึ้นมามันจะไม่ค่อยสวย มันต้องให้แบบตรงนี้อยู่ใต้หน้าอกพอดี อันนี้ตันหยิบมาเป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะ แต่ว่าคอมันลึกไปหน่อย คือถ้าดึงขึ้นมาตันว่ามันจะไม่ค่อยสวยมากอะ อาจจะเหมาะกับสาวแบบว่าไซส์เล็กนิดนึงไม่ใหญ่มาก แต่ชุดน่ารักมากเลยอะ เป็นแบบใส่ไปเที่ยวทะเลสบายๆเลย สำหรับกระโปรงตัวนี้นะคะ เป็นกระโปรงผ้าซาตินนะคะ มีกระดุม แล้วก็ที่สำคัญคือข้างในเป็นกางเกงจ้า คือแบบนี้เราใส่แล้วเราจะรู้สึกแบบว่าโอเคมากเลย นี่ตันหยิบมาเป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะ แต่ก็ยังรู้สึกแบบหลวมๆนิดนึง จริงๆ ถ้ามันสั้นขึ้นไปอีกนิดนึงอะไรเงี้ย <laughs> มันจะน่ารัก เหมือนตัวทรงที่ตันใส่ไปใน vlog ที่แล้วอะ น่ารักไหมล่ะ ที่อันนี้คือเป็นลายแบบม้าลาย อันนี้ก็คือมีกางเกงขาสั้นข้างในเหมือนกัน แต่ไม่รู้นะส่วนตัวแต่รู้สึกว่ามันมันยาวไปหน่อยนึงอะด้วยความที่ เอ็กซ์ เอส เรายังหลวมอยู่อะ Good morning ตอนนี้เราอยู่ที่อเดซาลอนอีกแล้ว นี่วันนี้ตันจะมาตัดผม ก็ตอนแรกคิดว่าจะไว้ยาว แต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วก็แบบคิดไม่ออกว่าจะทำทรงไหนดี คือตอนนี้ด้วยความยาวมันก็แบบมัดผมได้อย่างเดียวไม่ก็ม้วนผม ตอนนี้ม้วนผมก็เริ่มจะแบบว่าเริ่มจะยาวเกินไปที่จะที่จะม้วนแล้ว ก็เลยเดี๋ยวจะมาตัดผมอีกทีนึง แล้วก็แอบถามไปใน Instagram นะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็แบบเฮ้ยตัดผมอีกรอบตัดผมตัดผมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะเราได้คำตอบแล้ว เพราะว่าเราคิดไม่ออกจริงๆว่าแบบฉันจะไปต่อหรือพอแค่นี้อะไรอย่างงี้
ยังนะคะ เดี๋ยวเรารีบเข้ากันก่อน
ได้เลยค่ะ โอเค มาแล้วค่ะ โอเค นี่คือ finish look นะคะ เมื่อกี้ไม่ได้พูดในร้านเลยเพราะว่าคนเยอะมากค่ะ วันนี้ที่แตนทำก็คือตัดผมสั้น ความยาวอันนี้น่าจะประมาณเท่าๆกับครั้งที่สองที่ใส่ชุดสีส้ม แล้วก็วันนี้มีทำเป็นเหมือนไฮไลท์นะคะ จริงๆ คือมันเป็นแบบ lowlight อ่ะ มีความเข้มกว่ารอบแรก รอบนี้ด้วยความที่เราตัดผมทรงเดิม ก็เลยอยากให้มันดูแบบว่าไฮไลท์ชัดขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ว่ารอบนี้คือเนื่องจากว่าไอตัวไฮไลท์ของเรามันค่อนข้างแบบมีความอ่อนขึ้น ก็เลยซื้อยาสระผมที่เป็นยาสระผมสีม่วงนะคะ Silver Shampoo มาใช้ด้วย เพื่อว่าสีผมมันจะได้มีความแบบว่าหม่นหม่นเทาๆหน่อยๆ ก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากไปตัดนะคะ ที่ร้านอเดซาลอนเลยจ้า ที่เดียวที่เดิม ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่ตันถามไปใน Instagram เนอะว่าแบบไปต่อหรือพอแค่นี้ก็คือสรุปว่าเราสั้นต่ออีกหนึ่งรอบค่ะ ชอบสีนี้ชอบความไฮไลท์อะเห็นปะพอเวลามันมีแบบตัวไฮไลท์เห็นชัดๆอย่างเงี้ยมันดูผมแบบมี layer ดี นั่นแหละเดี๋ยววันนี้ตันจะไปเล่นฟิตเนสนะคะ วันนี้มีเข้าคลาสชื่อว่า Hit Rush Something นั่นแหละ เดี๋ยวกลับมากินข้าวก่อนนี่ยังไม่ได้กินข้าวเลย OOTD วันนี้นะคะ ชุดเดรส เอช แอนด์ เอ็ม กระเป๋า House of Mana รองเท้า Mary Jane ที่เราไปลองมาเมื่อวานก็คือแบบ เกาหลีอะเกาหลีปะ โอเคพอแล้วค่ะ หิวข้าว โอเค จบ Good morning วันนี้กำลังจะไปถ่ายงานนะคะ แล้วเราก็ตรวจ เอ ที เค เรียบร้อย ก็ดิฉันรอด <laughs> ไปถ่ายงานได้นะคะ วันนี้เป็นงาน เอ่อ เป็นถ่ายรูปเป็นนางแบบของโค้ช อย่าว่าเป็นนางแบบเลยก็คือเขาให้แบบเหมือนอินฟูดาราอะไรเงี้ยนะคะ ไปถ่าย วันนี้ชุดก็คือแบบ เหมือนจะหนาวมาก แต่ข้างนอกเหมือนฝนจะตก โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่สตูดิโอเลยดีกว่าค่ะ เหมือนต้องไปแถวทาวน์อินทาวน์ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Cactus Studio อันนี้คือเคยดูไว้ใน ไอ จี เหมือนกันว่าอยากจะมาใช้สตูดิโอที่นี่ เดี๋ยววันนี้จะขึ้นไปดูว่าสตูดิโอเป็นยังไง ไปเลยค่ะ นี่นะคะ ฉากของเรา ตอนนี้เราอยู่ข้างบนแล้วนะคะ เหมือนจะมีนางแบบแบบว่าหลายคนอยู่เลยนะคะ ที่มาแต่งตัวกัน แล้วก็ชุดของแตนวันนี้ นี่ดิฉันจริงๆดิฉันก็แอบเอากางเกงคล้ายๆกันมาด้วยนะคะ อันนี้เป็นขาม้า แล้วก็มีกระเป๋า แล้วก็วันนี้ใส่เป็นเสื้อแบบเสื้อสเวตเตอร์ น่ารักน่ารัก แล้วก็มีรองเท้า นะจ๊ะ นี่ก็คือมาช็อปออนไลน์ได้เลยจ้า เลิศ ฮัลโหล มีเค้กด้วยนะคะ โอ้ยสองเดือน สองแสนแล้วจ้า คิว ขอบคุณนะคะ
มีเทียนด้วยนะ แต่ว่าไม่มีไฟแช็ก
น่ารักมาก
กองใครกองไก่แล้วคราวนี้
กินอีกแล้ว เจอกันทีไรอะกินอีกแล้วอะคลิปคลิปภูเก็ตเป็นคลิปที่แตนถ่ายกินเยอะที่สุดเลยนะ ปกติคือแบบไม่ค่อยถ่ายเรื่องกินเท่าไหร่
วันนี้มอนสเตอร์ก็บอกว่าทริปหน้าพี่มนต์พาไปกินหน่อยสิ
โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตไปกินกันก่อนดีกว่าค่ะ
ขบวนใหญ่มากอ่ะ
เออ ใช่
แดดแรงมาก
ชุดก็คือไม่เข้ากับแสงแดดนี้เลย
ผมไม่ใช้ไรกว่าเดิม
นะคะนี่เสื้อ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ อันนี้กระโปรงจากร้านไอจีน่ารักมากเลยอ่ะ
เออผ้าน่ารัก
มันเป็นแบบมีกางเกงขาสั้นข้างใน
อย่าเปิดอย่าเปิดตรงนี้
นะคะเก็บดูเด้อ
ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเปิดกระโปรงกลางเซอร์เคิล
โอ้ย นี่นะคะ วันนี้แต่งตัวมาก็คือแบบไม่ได้นัด เพราะวันนี้ไม่ได้นัดจริงๆ นี่คือ all black เลย ใส่มินิมอล เดี๋ยวเราโชว์มั่ง
Winter ไงเราไปตี winter วันนี้
<laughs> winter มากเลย <laughs> เสื้อจากไหนคะ
เสื้อ Compose นะคะซื้อจากหิน Selected ที่อารี
อ๋อ เราดูค่ะ เราดูคลิปอยู่
กางเกงของอะไรแล้วโมลิเวียนมั้งโมลิเวียน
มันน่ารักเนอะทรงเนี้ย
เออมันจะออกแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย oversize นิดนึงแล้วก็รองเท้า
เออแล้วก็ดูแบบ crop crop นิดนึง
รองเท้าคู่เดิมอ่ะใส่คู่
ใส่คุ้มมากอ่ะ
ใส่รองเท้ากับกระเป๋าเดิมตลอดเลยเวลาเจอคุณแตนเฮ้ยขอโปรโมทโปรโมทจิวเวลรี่ให้เพื่อนนิดนึงค่ะ
โอเคค่ะเชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
นี่นะคะ Green by Sandy ค่ะแบบ
นี่
สายแบบมินิมอลหน่อยแล้วก็อันนี้ Rock Me Jewelry ค่ะ
เรามี
เป็นแบบ
คือมันจะมีแบบโทษนะคะ
เป็นหินหิน
เนี่ย มันจะเป็นหินอย่างนี้
เออแล้วก็เขาก็จะมีความหมายด้วยว่าแบบช่วยเรื่องอะไรเออการงานการเงินความรักอะไรอย่างเงี้ยไปดูได้ค่ะใช่
หินนี้ช่วยเรื่องอะไรอ๋อ สายมูนิดนึง
Rock Me Jewelry
โอเคค่ะ นี่เราเปลี่ยนชุดที่สองสำหรับวันนี้นะคะ ตอนแรกว่าจะปิด vlog แล้วไม่ปิดละ ถ่ายต่อ ตอนนี้กำลังจะไปที่ถนนข้าวสารกันนะคะ อันนี้รองเท้าของ Vans นะคะ อันนี้ตันได้มาจากที่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าว ก็อันนี้กระเป๋า I Wanna Bangkok แล้วก็หมวกจาก Holiday ฮิฮิฮิแล้วก็สร้อยนี้ Bishu Studio นะคะ อันนี้ต่างหูน่าจะซื้อจากเอ่อที่สยามนั่นแหละ แล้วก็วันนี้เราใส่เอี๊ยม เสื้อข้างในอันนี้ของ Pull and Bear นะคะ แล้วก็ชุดเอี๊ยมอันนี้ เอช แอนด์ เอ็ม
Why do I make things complicated? Why do I lose all my control?
จริงๆ ไม่ได้ถ่ายงานซัมซุงแล้วมาถ่ายงานของแมคโด นัลด์
I keep on letting my bad habits make us both come crashing to the floor. Something to save us.
Good morning วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ ก็มาถ่ายงานกันแต่เช้าเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ About X Studio เหมือนเดิม ด้านนอกดอกไม้สวยมาก ตอนนี้กำลังจะแต่งหน้านะคะ เพราะว่าวันนี้เราจองมาแบบว่าใช้เวลานิดเดียว แค่สิบโมงถึงเที่ยง เดี๋ยวต้องรีบแต่งหน้าแล้วก็เตรียมถ่ายเลยวันนี้ถ่าย ไอ จี Reel อย่างเดียว เสื้อของร้านน้อง Nursery Us นะคะโอ้เป็นแบบทรง oversize ใส่ วันนี้เราต้องการผิวแบบว่าฉ่ำ glow มากๆ
สองนาที
สิบสองนาทีนี่มีคนบอกเวลาด้วยนะคะ ตอนนี้เราถ่ายไปได้ ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วอยากจะโชว์ชุดนี้นิดนึง outfit ที่สองเมื่อกี้ outfit แรกใส่ไปแล้วแต่ว่าลืมถ่ายให้ดูแต่ชุดนี้น่ารักอ่ะอันนี้คือเป็นเกาะอกของ เอช แอนด์ เอ็ม ที่แตนซื้อตอนคริสต์มาสปีที่แล้วนะคะมันเป็นผ้ายีนแต่เลยเลือกมาใส่กับกางเกงที่เป็นกางเกงยีนเหมือนกันกางเกงยีนตัวนี้ของ Urban Revivo นะแตนซื้อมานานแล้วนะคะแล้วได้มาจากลาวเซลด้วยแล้วก็ยังหาทรงที่แบบใช่แบบนี้ไม่ได้อะคือมันเป็นเอวสูงแต่ว่ามันก็ดู loose loose แต่ไม่ได้ใส่แล้วรู้สึกหลวมเกินไปอ่ะเออแล้วใส่กับเสื้อนี้ก็คือเก๋มาก แล้วก็ใส่กับรองเท้าอันนี้ของ Kenneth Cole นะคะสี silver เก๋เป็นชุดแบบ all white ที่ใส่ไปออกงานได้เลยอ่ะวันนี้ธีมที่เราถ่ายกันก็คือเป็นแบบชุดสีขาวอะไรอย่างเงี้ย สวยอ่ะอีกหนึ่ง outfit นะคะอันนี้ตั้งใส่เป็นเสื้อคอเต่า bodysuit อันนี้ของ Shein กระโปรงของ Uniqlo นะคะอันนี้นานมากแล้วอ่ะโอ้แล้วก็ไม่ไม่เห็นน่าจะมีอยู่ในช็อปแล้วนะคะรองเท้าอันนี้ของ Staccato ตอนนี้เรากำลังรออีกหนึ่งชุดนะคะกำลังมาคือแต่น่ะคิดว่าได้มาแล้วแต่ว่าคิดว่าอยู่หลังรถแต่สรุปก็คือไม่อยู่เดี๋ยวตอนนี้กำลังส่งมาให้นะระหว่างรอชุดที่สี่มานะคะนี่เราไปเปลี่ยนชุดที่แตนใส่ไปชุดแรกให้ดูเลยอันนี้เป็นเสื้อคล้องคอนะคะของ เอช แอนด์ เอ็ม นี่นี่ how to wear all white เนาะแล้วก็กางเกงตัวนี้ก็ เอช แอนด์ เอ็ม เหมือนกันนะคะเป็นกางเกงแบบ tailor pants ที่เป็นทรงแบบ Bermuda short ที่บอกว่า tailor คือกางเกงมันจะมีความแบบกริบๆหน่อยอะดูดิมันจะมีความเนียบๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่เลือกใส่กับเข็มขัดอันนี้ของร้าน Verso นะคะที่อยู่ใน Instagram เนาะรองเท้าของ Staccato คู่เดิม แล้วก็ต่างหูที่แตนใส่อันนี้ก็คือเป็นต่างหูอันใหญ่หนาๆเลยอันนี้ของ Her Objective นะคะอยู่ใน Instagram เหมือนกันคู่นี้สวยมากแล้วก็แบบมีน้ำหนักนิดนึงแต่ว่าใส่ขึ้นมาแล้วสวย นะคะ ว้าวเลยอ่ะมีความเข้ากับชุดนี้มาก ที่ดูแบบแซ่บๆแพงๆอ่ะว้า สับสับ
จะเป็น
เดี๋ยวนะ อุ้ยเหรอ
พอ
ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือชุดที่เรารอมาเมื่อกี้นี้ อันนี้เป็นชุดของ ดี เค เอ็น วาย นะคะ ที่แตนได้ไปเลือกชุดมายังไงเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูชมในอีกหนึ่งคลิปด้วย สวยมากชุดนี้เป็นชุดที่แบบ ใครหาชุดสำหรับใส่งานมั่น หรือว่าต้องไปงานธีมสีขาว หรือแบบเป็นชุดสีขาวที่ใส่แล้วดูดีอ่ะ ดูดีดูแพงดูเรียบๆนะคะ แต่ว่าด้านหลังคือน่ารักดูดิอะเซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวแตนจะเก็บของแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะขอปิด vlog ตรงนี้เลยเนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ วันนี้แตนไปก่อนแล้วนะ บาย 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 บาย